แต่อายุแกจริงๆน่ะเยอะแล้ว
มากกว่านั้นอีกใช่ไหม
จ้า เพราะว่าสมัยก่อนใส่
มันยังไม่มีเลยอะไร
มันเขียนเลขอาราบิกแล้วมัน
คนนี้น่ะ เกือบ70แล้วแต่เพิ่งได้รับสูงอายุไม่ถึงกี่ปีเลย
โอ้แล้วใครมาถ่ายคลิปอ่ะ
พ่อแม่แต่ก่อนเราไปเอา
อ๋ออันนี้คือเคล็ดลับนะ
ครับ
ก่อน
ในการที่ทำให้อายุยืน ใส่เลขบัตรประชาชน
600 ปี จำได้แต่อ้อยนะ
ไม่ใช่บริจาคเด้อ
จ้า แม่
บริจาค
จ้า
บริจาคยายมีตังค์เหรอ ยายมีตังค์ไหม มีแค่นี้แล้วไม้ทำไม
ไม่อยากช่วย
ยายเอาไม้ทำไมอ่ะ
ไม่อยากช่วย
อยากทำบุญเหรอ ไปอยู่ไหมไปอยู่ด้วยกันไหม
ตายายไปด้วยเนอะ
ไปอยู่ด้วยกันไหม ไปอยู่บ้านสุดท้ายไหม
เออ
เนี่ย เงินเก็บหอมรอมริบไว้เนี่ย2 ปีนะเนี่ยได้20 บาท
เมื่อกี้ถามว่ามีลูกกี่คน บอก5ผมถามจริงๆมี8
ยายได้ค่าสูงอายุเท่าไหร่ตอนนี้ ไม่ไป ผู้สูงอายุได้เงินเท่าไหร่
คือต้นย้ายมา
แล้ว1,000ได้ไหม20 บาทนี่เหรอ
อนุโมทนานะแม่นะ
แป๊ะเอาเป๋ามาดิ เมื่อกี้ยายผมเท่าไหร่ ยายผมเท่าไหร่ ยายให้ตังค์ผมไปเท่าไหร่เมื่อกี้
20
20จำได้ด้วยเนี่ย
ดูยิ้มดูยิ้ม
20กลับไป 2,000 โอเคไหม
โอ้ย
ดีใจ
เนี่ย
ไม่ได้นะ
ยายบอกว่าแต่ยายเดิน
ยายจะได้เก็บไว้ใช้
ถ่ายรูปมาถ่าย
ไม่ให้เลย
ยา
เดี๋ยวให้
ม้วนเลยม้วนเลย
ได้นะ
เอ้ยเอ้ยแกง่ายเรื่องว่าเราจำ
ยายลุกไหวไหม พี่ยังจะลุกไม่ไหวเลยเนี่ย ไหนลุกเลยโอเค
แข็งแรงครับ
เหรอแล้วใครแกมารอ9 โมงไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวจะมีบินมา
จะมา9 โมง แกก็ไม่มาแล้วแกก็ไม่ลงอ่ะ
ไปนะยายนะ
ก็บอกว่าไปแล้วจ้า
อยู่นะ120 ปีนะ
ปลอดภัยนะคะ
แป๊กขอหน่อย
ขอเพจ
เพจใคร
ครับผมกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาว
โอ้ยตั้งนานแล้วตั้งนานแล้ว
อำเภอกาสังทุกท่านนะครับที่ให้การต้อนรับนะครับและร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสำคัญที่สุดนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ตั้งนานแล้วไปเพจ TikTok ใน TikTok ใน TikTok
ตอนนี้ก็วิ่งวิ่งเมื่อกี้รับราคาจากที่อากาศดีมาก
พี่แป๊ะครับขอเทียบหน่อยครับขอเทียบหน่อย
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับ
ขอเทียบหน่อย ขอเทียบดูระวังนะ ระวังสวย โอเค
ระวังรถนะครับแปะระวังรถ
เป็นห่วงครับ เมียยังสวยเลยนี่เมียยังสวย สุรินทินสุรินทินสุลา วันนี้วิ่งกับพ่อครับวิ่งกับพ่อ
ทำให้มันตรงๆทำให้มัน
แต่มันโยก ขอบคุณนะครับวันนี้วิ่งด้วยกันนะครับผมขอไปจับภาพสวยๆนะครับแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวใครจะดึงเผื่อใครจะดึงไปลง TikTok ได้เลย นะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันที่9ใช่ไหม9หรือ10วันนี้9 10เนาะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ แป๊บนึง นี่ครับโอ้โหฮะ นี่วันนี้เขามาหล่อเลยมาหล่อเลยนะ
โอ้นี่นะครับ รอหลักเลยนะครับ นี่นะครับกราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลสองชั้นนะครับอำเภอกาสัง จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่วันนี้ ได้มารอร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายสองครับ
ไปจะวิ่ง
ของพี่บิณฑ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับเพื่อดูแลผู้สูงอายุ
ไม่ได้ยายเปิดเจ็บเท้า ไม่ได้เจ็บไม่ได้เลย
ไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้งนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ไม่ได้เลย ไป เดี๋ยวใจเย็น ห้าวห้าวนาดูครับห้าวนาดูไม่ได้วิ่ง คุณครับพี่ครับพี่ครับ ถ่ายก็หน่อยถ่ายก็หน่อย ถ่าย
นี่ลงเฟซได้แล้วยายบอก
รู้เลยรู้เลย รู้
ครับผมกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
เกิบก่อนไม่ใช่เกิบก่อนไม่ใช่ ใส่เท้าก่อน ร่วมบุญได้ครับนี่ครับ โอ้โห วันนี้วิ่งคู่กันนะครับ จัดมาจัดมานะครับ ใครอยากเห็นเขาวิ่งกับพ่อเขาแต่วันนี้เขาวิ่งแล้วนะครับกุหลาบต้องเข้ากุหลาบต้องเข้าหน่อย
กราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอกะสังนะครับตำบลสองชั้นนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
นะครับกุหลาบต้องเข้าหน่อยวันนี้นะครับเป็นนายน่ารักขอบคุณครับของกุหลาบด้วยครับ
ที่วันนี้ได้รอร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับเพื่อดูแลผู้สูงอายุ
กำลังใจหน่อยกำลังใจให้คนไลค์หน่อยนะฮะ
ไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้งนะครับขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้รอร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ นี่ครับกราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องชาว
ไป
จังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้รอร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับเพื่อดูแล
ขอบคุณครับ
ผู้สูงอายุไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้งนะครับกับคุณบิณฑ์คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความสุขนะครับสาธุบุญร่วมกันนะครับคุณแม่
แอคซะด้วยแอคซะด้วย
นี่นะครับวันนี้ พี่ไทยเอกพันธ์นำหน้าไปก่อนเลยนะครับอันนี้พี่บินตามหลังมานะครับพี่บินตามหลังมา เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมทำบุญและถ่ายรูปอยู่ด้านหลังนะครับขอกราบขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับ
อึก็ครับยังไม่ได้อึเลยนะ <laughs> แค่บอกไปวิ่งเลยฮะ แค่บอกไปเถอะแม่หน้าลอยมาก
ระวังนะอย่าออกขวาไปนะรถมาเร็วนะครับระวังนะ
ไปไงครับ ไปกัดครับไปกัดครับหน้าลอยมากหน้าลอยมากนะ มาลูกมา
ครับผมกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตำบลสองชั้นนะครับอำเภอกะสังทุกท่านนะครับที่วันนี้ได้รอและร่วมทำบุญกับโครงการของเรานะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกะสังทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความสุข
ไม่กระตุกอ่ะ ไม่ วิ่งหน้าลอยไหม วิ่งหน้าลอยจัด
ว่ากำลังถ่ายครับ
ลอยมันถ่ายอยู่มันยังไม่เห็นมันเลยเนี่ย
โครงการ สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย2นะครับ
สงสัยเขาจะรอปล่อยทีเดียวเป็นเม็ดใหญ่เลย
เพื่อดูแลผู้สูงอายุไร้ญาติที่ถูกทอดทิ้งนะครับขอกราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องชาว อำเภอกะสังทุกท่านนะครับ
นี่เป็นนายรันนิ่งครับวันนี้ออกมาวิ่งกับเจ้านายครับนี่วิ่งกับพ่อเขา นะครับผมเอาไม่เกินนู่นละป้ายหนูนาสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวร้องขึ้นเดี๋ยวดูอาการ ติดหรูติดหรูเดี๋ยวนี้ติดหรู ดูว่าดูท่าวิ่งไง ว่า
วิ่งตามหมา พี่นาแหละ
นี่เขามาต้อนรับคุณหนูนาใช่ไหมครับเขามีป้ายต้อนรับใช่ไหมครับ โอ้โหสุรินทร์
คุณหมอไม่ไหวไม่ต้องเกรงใจนะเปิดประตูขึ้นมาเลย
<laughs> มีป้ายต้อนรับเลย
ก็ได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้ยนี่นะครับ โอ้ถ่ายรูปกับป้ายชื่อตัวเองเลย
ถ้าในฝูงนู้นวิ่งตามทำไงไอ้แปะ
เขารู้ได้ยังไงว่าปักป้ายชื่อต้อนรับ
ถ้าฝูงนู้นวิ่งตามทำไง ไปด้วย ร่มลมตกนะครับตอนนี้เป็นเวลาสัก 5:30 นะ 5:30 5:33 นาทีนะครับ อากาศอย่างนี้น่าจะได้ไกลครับวันนี้ เขาเคยทำติไว้5 กิโล5 กิโลวิ่งลงน้ำ FC ว่าไงครับ FC โอ้ยขอบคุณ FC นะครับ แวะแวะแป๊บแวะแป๊บไม่แวะไม่แวะ นี่เขาไปสายนี้สายวิ่งเขาไป เป็นไฮรันนิ่งนักวิ่งสี่ขานะครับนี่ครับ วันนี้เขาลงมาวิ่งด้วยกันนี่ครับใครอยากเห็นโมเมนต์นี้ก็อัดไว้ได้ครับไม่ว่าการเอาไปเผยแพร่แต่ฝากไว้นะครับมันมีเพจตอนนี้มีเพจปลอมเข้ามานะครับทักไปนะครับพวกเราไม่เคยทักใครนะครับจำไว้นะครับถ้าทักไปขอเงินให้ร่วมทำบุญอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับไม่มีนะครับพวกเราไม่เคยทักใครไปขอทำบุญนอกจากท่านทักมาในเพจนะครับสัญญาไม่ทอดทิ้งหรือว่าเพจบิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับเราจะตอบกลับนะครับแต่เราจะให้ท่านดูก่อนเลขบัญชีนะฮะทุกครั้งนะครับที่โยนเข้ามาจะเป็นชื่อบัญชีของพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับ ชื่อบัญชีสัญญาไม่ทอดทิ้งของวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายเท่านั้นนะครับผมเน้นย้ำนะครับถ้าเขาทักไปนะครับเขาใช้หน้าเดียวเลยครับรูปเดียวกับพี่ท็อปเลยนะครับรูปเดียวกับพี่ท็อปเลยแล้วก็แต่เขาจะมี at นำหน้า at นำหน้า at นำหน้านะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษ at นำหน้านะครับอันนั้นคือไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะอยากรู้ว่า เพจพี่ท็อปเพจจริงอันไหนในตตนะครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ใช่แน่นอนนะครับใช่แน่นอนถ้าทักไปนะครับบล็อกมันเลยถ้าทักไปบล็อกมันเลยนะครับ ไม่ใช่แน่นอนของเราจะไม่ทักไป ให้ใครโอนเงินให้ไม่มีนะนอกจากท่านทักมานะครับเราจะตอบกลับไปนะครับ ขอบคุณนะครับ เอาอยากดังกับหมาเอาขึ้นมา
เฮ้ยไปดิ ขับรู้เสมอเสมอ
อ้าวเล่น
อะไร
ไอ้เอา ของลงมี
เดียว
เอากี้เขากูเขาบอกให้หยิบไม่หยิบ หายไปหมดแล้วครับข้างหลัง <laughs> วิ่งไกลครับวิ่งไกลครับ นานๆเขาโอ้โหใส่จะเก็บกดมาหลายวันนะ
วิ่งเร็วหน่อยวิ่ง
เฮ้ยวิ่งไกลวิ่งไกลบอกเขาเดี๋ยวเข้า นะทำไมไม่มาขับข้างนอก ทำไมไม่มาขับข้างนอก โอ้โห ห่วงตัวเองไม่ห่วงคนอื่นตายแล้วอนุพัฒน์แสงทอง
เปิดสู่กลุ่ม ที่ทุ่งนาเยอะมากเลย
เอารถมา
รถมาและ
ขอรถด้วยครับขอรถด้วยครับ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถ
ขอรถหมาด้วยครับ
นะครับพอก่อนพอก่อนพอก่อนนะครับนี่ได้วิ่งแล้วนะครับอย่างน้อยก็มีกิโลนึงครับนะให้เขาวิ่ง เขาก็วิ่ง
เอารถมาจอดปุ๊บเปิดรถแล้วกระโดดขึ้นแสดงว่า
เขาวิ่ง ครับใช่ใช่เดี๋ยวดูครับ
ระวังรถตู้นะครับ
ระวังรถตู้นะน้องระวังรถตู้ระวังรถตู้
ระวังรถตู้นะครับ
เล่นน้ำเลยเล่นน้ำเลย
ไม่รู้ไปลงนาใครละกรรม
อุ้ยนาสวย
เอาแพมเพิร์สออกไหม นี่
ทุ่งนาสวยทุ่งนาสวย
นี่ยืนเท่มาก
โอ้ยแอคมากเลยอ่ะ
ไปไหนไปไหนทางนี้ ทางนี้เว้ยไปไหน ทางนี้ ไอ้ หล่อจัด ได้ภาพครับได้ภาพครับ
ใช่พื้นเขียวจะสวย
ไป
เอ้ยน้ำเลย
ไม่ใช่น้ำนี้น้ำนี้ไม่ได้น้ำนี้กินไม่ได้แล้วไป
อยากลง
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
แล้วเนี่ยรอลักษณะ
ร้อง ขึ้นเบาะไหมขึ้นเบาะโอ้โหกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กระโดดขึ้น
ลักษณะเหนื่อยนะครับไปแล้วครับขึ้นรถไปแล้ว นะครับ
ทำไมแล้วนู่นนี่
เดี๋ยวขึ้นไปเคลียร์ก่อนต้องตั้งกล้องตั้งกล้อง ไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้น ตั้งกล้องตั้งกล้องต้องไปตั้งกล้องตั้งกล้อง
วิ่งเข้าซ้ายไปซ้ายสุดเลยเข้าซ้าย มีหลายแบบแล้ว
เปลี่ยนนายเปลี่ยนนายลังนิ่ง นัก กิ่งสีขา ไปขึ้นขึ้น ขึ้น เอากล้องใช่ไหม ไม่เอากล้อง เอากล้องกันไหมแป๊ะ แป๊ะกล้องมาด้วยเอากล้องมาด้วยเดี๋ยวลูกตามไปแป๊ะ แป๊ะ
ข้าวแกงเลยข้าวแกงเลยข้างหลังนั่นเขาไม่รู้
เอากล้องมาด้วยลูก เดี๋ยวลูกตามไป ลูกตามไปแป๊บ
แป๊บบอกไปข้าวแกงหมดเลยฮะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยว
สวัสดีครับรักพี่ยอดรักพี่ยอดสวัสดีที่รัก
ครับผมร่วมทำบุญกันได้นะครับ โครงการ ของเรานะครับท่านใดอยากร่วมทำบุญ
นั้น ยาวมาเลยนะยาวมาเลยไม่มีอะไรเลยโค้งพอโค้งซ้าย
ร่วมทำบุญกันได้นะครับ
โค้งซ้าย มาปั๊บจะเจอหลักกิโลเข้าบ้านสองชั้นจะมีคนแก่ประมาณ 5-6 คน
เอาแล้วเขาตามหาก็คือเจอเลยนะว่าใครมาทำ
นะครับรออยู่
สวัสดีครับ
โอ้เขาทำอะไรเขาเนี่ย เอาแล้วตามจับได้นะครับ
สวัสดียามเย็นครับลง
พี่ยาวขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเจอโค้งสองโค้งอ่ะพอโค้งขวานะพอโค้งขวาปั๊บ
เจ็บไหนอ่ะ
สุดโค้งจะเป็นหลักกิโลใหญ่เป็นป้ายทางหลักกิโลใหญ่บ้านสองชั้นตอนนี้พี่มุกรับให้อยู่มีคนแก่ประมาณ 5-6 คนแล้วก็มีชาวบ้านประมาณ
อ๋อ
สแกนด้วย
พี่บอยขอเสื้อตัวครับ L แล้วก็สแกนด้วยครับ สแกน
อย่าลงชื่อเลยนะพิมพ์เขียว
หลักฐานคามือครับ
พี่10 นาทีผ่านไปแล้วยอหญิงยังไม่เสร็จเลยค่ะ
นี่เราสร้างมูลค่าให้เขานะเนี่ย
เออ
ลายเซ็น
พี่บินมาเขาเรียกอะไร นั่งมางงเลย เขามีแต่เขียนแกล้งในห้องน้ำ
พี่บอย
ตอนนี้นะคะ
เลยนะบอยเป็นคนขายเสื้อ
เรากำลัง อยู่พักเพราะว่าเกิดเหตุ
ดีเลย อยู่กับเราเนี่ยจะเอาอะไรก็ได้ ไม่แต่
เจอป้าย
XL อยู่เขาหมดเลยนะไม่มีเสื้อไม่มี
L ไหน L
ที่เขา
XL
อยากเขียนว่า
ของน้องเราพิมพ์มาหมดเลย
หยิบ
บอยมีแต่ L
ที่ป้าย
ตัวไหน
ก็เขาเอาไปขาย
ของใครไม่รู้
เรามาใหม่ เขารู้ว่าคุณหนูนามาเขาเลยปักป้ายตลอดทางเลย
หนูนา
ญี่ปุ่นถ้าไปทางนู้นจะหนูนาเสนานะ
ยี่ละยี่ละอ่ะยี่ละ
เจ้าของแผงมาแล้ว ใช่เปล่าไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ ครับพี่ บอกเขาแป๊ะบอกหน่อยว่าอยู่ตลาด
พี่น้ำที่อยู่ตลาดครับ
สระเอกไม่เอกสระเอก
ต้องขาดทำให้เอก ปุ่น
ครับ
แม่ประปามสูงเลย
ความสุข อ่ะถ่ายใหม่
ด้วย ไปเซ็นลูกพี่เลยครับ
ลายเซ็นจิตรกรหน่อยไหมครับ
เขียนด้วยเปล่าบินมาลึกๆเขียน
แดง
เดี๋ยว นั่งกับ ที่นั่งกับป้ายคุณ
หลักฐานมาชั้นดีมาพยานหลักฐาน
ว่าคนนี้
เขียนนะครับอีกคนเขียนคนชื่อนะครับเดี๋ยว
พอใครมาเขาจะรู้ว่า เขาจอดแวะซื้อ
บังหนูพี่บังหนู
บังหนู
หนึ่งสอง
ที่ว่าอิสลาม
ต้องมีลายเซ็นไหม ขอเซลฟี่ด้วย
ขอเซลฟี่เลยอยากเข้ากล้องด้วยแบบนี้ เข้ามา
บังได้ไหม ไปเถอะ
เฮ้ยเขาจะข้ามมาไหมอ่ะแป๊ะดูดิ
เขาจะเขียนเขาจะ
ถ่ายรูปแล้ว
พี่คะเขาจะให้
ได้พี่ท็อปครับ
ครับ อันนี้บริจาค2,000แล้ว
ตายแล้ว
เพิ่งซื้อเสื้อไป
ตายแล้ว
โอ้ เจ้าของจริงป่ะ เจ้าของจริงป่ะ
เจ้าของร้านหรือเปล่า
มันเป็นของคนจริงนะ ปรับใหม่นะ
ใช่จ้ะ
1 2 3
นั่นแหละขอให้ขายดีๆนะ
จับได้แล้วเจ้าของร้าน
นี่นะครับ1 2 3ครับ
ดังแล้วนะ
โอเคครับผม
เสร็จแล้วอ่ะเสร็จยัง พี่เซ็นเอาแป๊ะขอปากกาเขาหน่อย
ไม่ใช่ครับ
พี่ครับเซ็นหน่อยเซ็นหน่อยเซ็นไหมเซ็นไหมเซ็นเสื้อไหม
บอกพี่บินเจ้าของร้านมาแล้วพี่
ไหนอ่ะ
นี่เจ้าของร้าน
แล้วรถเขาจอดนะถามว่าหนูนาญี่ปุ่นคืออะไรบอกเราสั่งจากญี่ปุ่นเลย
หลอกลวงผู้บริโภค
จะได้ขายดีๆ
เพิ่มมูลค่า
เปลี่ยนเป็น อะไรนะหมูป่า
อ๋อ
ตรงนี้เป็นหมูป่าใช่
เก็บของหมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วจ้ะ
ที่เซ็นใต้ ไม่ต้องนะ
อ๋อ
ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย
พี่ทิมอ่ะพี่ทับทิมอ่ะ
กล้องไหม
ไม่มีจ้ะมีแต่โทรศัพท์
เอาไปแล้ว
เราหัวล้วนแล้วต้อง
ใครยังไงอ้าวเขา
มาก
เดิน
ซื่อตรงไงเขา
บ้านบ้าน
เจ้าของ
บ้านมันถ่ายรูปกัน
รอเรือชัดเจนมาก รอเรือชัดเจนมาก
อะไรครับสำเนียง
โอ้แล้วครับ
คุณรู้หรือยังคุณรู้ยังคุณรู้ยัง
อ๋อจริงจริงจริง
คุณรู้ไหม
จริงนี่
สำเนียงชัดเจนมาก
นี่สำเนียงนี่ลองให้เขาพูด
สำเนียงชัดเจนมาก
สำเนียงออกเขมรนี่ต้องนี่เลยลืมมึกลุก
ดีใจไงดีใจดีใจดีใจมาก ไม่ได้แวะเซ็นที่ไหนเลยเนี่ยแวะเซ็นร้านนี้ร้านแรก ไปเฮงปังปัง ปังปังปังรวย ปังรวยเฮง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 
ได้ครับเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวร้านอีกไปนะ ป้ายอะไรคะ ป้ายอะไรคะ ผมว่าเขาป้ายผมว่า บัวขาวโทรมาบอกยูใส บัวขาวรอที่โรงแรมแล้วถามว่ายูใส คนไหนอยู่เขา6 โมง เขาจะ6 โมงแล้วยัง บัวขาวบอกบัวขาวไว้ว่า6 โมง
รอเขาจะรอนาน
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ร้านนี้อะไรเนี่ย
ของพี่ครับ
ไม่โดน
นะ ไม่ครับเดี๋ยวปิดมือปิดกล้อง
ขึ้นรถกันก่อนได้เลยนะครับขึ้นรถกันก่อนได้เลยนะครับขึ้นรถด้วยกันนะครับคันหน้านี้ก็ได้ครับ
เอามือปิดกล้องให้อะไรได้ เฟซบุ๊กไม่โดนมือปิดกล้องครับ
คันหน้าได้ครับใครจะขึ้นคันหน้าคันหลังได้หมดครับ
นะครับด่วนครับด่วนครับชาวบ้านรออยู่นะฮะมาวิ่งยิงนกตกปลา สไตล์คุณบินดีไม่ลงไปเก็บผักบุ้งนะ วิ่งขบวนหน้าตั้งตาตั้งหน้าตั้งตาวิ่งนะขบวนหลังนะครับยิงนกตกปลาครับเดินจิบนู่นเด็ดนี่นะครับกว่าจะถึงภาคใหญ่นะครับถ้ามีผักบุ้งนี่ลงไปเก็บผักบุ้งแล้วผมว่านะ นี่สไตล์คุณบินเนี่ยง่ายๆครับสบายๆนะครับวิ่งไปคุยไป นะครับ พอดีมีคุณผู้เฒ่าผู้แก่รออยู่ต้องบอกว่าเรารีบไปดีกว่าอย่าให้แกรอนานเดี๋ยวจะมืดเดี๋ยวก็จะต้องกินข้าวกินปลานะครับพี่ท้อยเขาเลยไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้พี่ท็อปไปทักทาย